ตัวหน่อยครับ
ครับผมแก่นพิทักษ์ ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ครับผมอยู่ชกพิกาด
119ครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
พอดีครับ
พอดีเลย
ครับ
ไม่ลดเลย
ไม่ครับ
โอ้รีบกลับบ้านนอนรีบกลับค่ายนอน
ครับ ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างวันนี้เราต้องเจอกับโมฮอคภาคที่สอง
ครับ
เขาบอกว่าไฟท์ที่แล้วนี่เขายอมปล่อยมาเจอกับเรา
ครับ
แล้วเราก็พลิกชนะเขาแบบเจ็บแสบเลย
ครับ
จำได้ไหมว่านั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ก็ ชนะเขาครับ
จำได้แค่ชนะ
ครับ
<laughs> รูปเกมเขาบอกต้นๆเราเป็นรองนี่
ใช่ครับ
ด้วยความที่เราเล็กกว่าเนาะ
ครับ
แล้วเรามาชนะด้วยลูกเก๋า
ครับ
แล้ววันนี้จะงัดลูกเก๋าออกมาไหวไหมเนี่ย
ไปครับ
ไหวนะ
ครับ
119นี่ทำมาเยอะไหมครับตอนนี้
ก็4-5 โลแล้วครับ
4-5 โลได้
ครับ
ก็ถือว่าตึงๆหน่อยๆนะแต่ต่ำสุดหรือยัง
ครับ ได้ตับสุดแล้ว
เนี่ยต่ำสุดแล้วเหรอไม่ไหวแล้ว118ไม่ไหวแล้ว
ครับ ไม่นะครับ
<laughs> แล้วเราซ้อมอยู่ช.ห้าพยัคฆ์กี่วันครับไฟนี้รวมกันแล้ว
ก็ ซ้อมหนัก2 อาทิตย์ครับแต่คุมไปได้3 อาทิตย์กว่า
ก็เริ่มเข้าค่ายก็3 อาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
แล้วก็มาเร่งเครื่อง2 อาทิตย์สุดท้ายเป็นไงบ้างพอมาเร่งดูแล้วร่างกาย
ครับ ก็ ดีครับลดน้ำหนักก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ
ดี น้ำหนักก็ไม่เหนื่อย
ครับ
ก็ทำเรื่อยๆ
ครับ
อากาศก็ดีด้วย
ดีครับ
ฝนไม่ตกนี่ก็สบาย
ครับ
ขอแค่อย่างเดียวคือฝนไม่ตกนะ
ครับ
แล้ว ที่ค่ายช.ห้าพยัคฆ์นี่ความผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีคีรีหลวงสมิงดำแล้วก็ชายน้อยแล้วก็พรพรหมครับ
หลักๆก็มีน้องๆเขาช่วยกันลุม
ครับ
เยอะไหมคุณป้าผู้ซ้อม
เยอะครับ
เยอะ วันนี้ก็เอาตัวสูงๆมวยเข่ามาช่วยกันปั้ม
ครับ
คิดว่าเขามีลูกไหนน่ากลัวบ้างโมฮอค
มีเข่าครับ
มีเข่ากลัวไหม
ไม่ครับ
แล้วเรากลัวอะไรอ่ะ
กลัวแต่ไม่กลัวอะไรครับวันนี้ไม่กลัวอะไรครับ
<laughs> กลัวแต่ตัวเองพลาดนี่แหละ
ครับ
<laughs> ล่าสุดเราชกที่ไหนครับ
ชกเชฟครับ
อาเชฟเป็นไงวันนั้น
วันนั้นแพ้สามารถครับ
แพ้สามารถเจอฝีมือแล้วมันเข้าถึงตัวไม่ได้หรือว่าไง
เหมือนว่าเรา บวกกันครับเราโดนก่อน
บวกแล้วโดนก่อน
ครับ
ล่วงยกไหนนะ
ยกสี่ครับ
ยกสี่ รู้ตัวอีกทีอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างล่าง
ครับ
<laughs> ภาพตัดไป เอาวันนี้มาแก้ตัว
ครับ
มองว่าเจอมวยเข่างี้เข้าทางเราเลยไหม
ก็ทาง
เพราะว่าเราไม่ต้องเดินเนาะ
ครับ
พอไฟที่แล้วเราต้องเดิน
เดินครับ
พอเดินปุ๊บมันเรียบร้อยเลยแต่วันนี้ไม่เดินนี่สบายไหม
ครับ สบายครับ
สบาย <laughs> เอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
21ครับ
21 ปีคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะไปปล่อยกิโลครับ
ไป60ครับ
โอ้ก็พอๆกันนะเราเป็นมวยฝีมือ
ครับ
ซ้ายหรือขวา
ได้ทั้งสองครับ
แดงสองเลย
ครับ
ถนัดที่สุดคืออะไร
ซ้ายครับ
ซ้าย
ครับ
เรา สูง 168 ชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้ว
168ครับ ครับ ก็100กว่าไฟครับ
100 กว่าไฟต์เลยเอาฝากพี่น้องที่เชียร์หน่อยครับ
ครับวันนี้ช่วยเชียร์และเป็นใจให้แก่นทักด้วยนะครับซึ่งที่นั่นนะครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ